สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ ROV เกมนี้เป็นเกมมือถือนะ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูข้างล่างได้นะครับ เพราะผมเป็นคนพิการนะ
リンクスタート。
โจ ทีมนู้นไม่แก้ว่ะ <laughs> กดเร็วๆสิ มันกดแล้วด้วย <laughs> อ๋อไม่มีแทงเลยเหรอ เราเลือกเล่นเองก็ได้ แทงนะครับ ชัวร์ เราอ่านชื่อภาษาไทยนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้อะไร ให้พี่สา อันนี้ขอเป็นกำลังใจให้พี่สา มังเงา คิดจะใหญ่ ใจต้องนิ่งแอล ดับอะไร พอร์ตกักกัก เว็บโนหนึ่งตลอดการอะไร สมพงษ์อ่อนแก้ว ทำแก้ว วันเฉลิมอะไร หาวิชา ที่ดูดีสุดนี่ก็ คิดจะใหญ่ใจต้องนิ่ง นี่ที่แอลผู้เปล่า
Welcome to Arena of Valor.
สวัสดีครับ ของเราเล่นตัวแทงอย่างเดียวเนาะ โอเคเราไปด้านขวาเองนะครับ
Hit the nail on the head.
ด้านขวาไม่มีคนไป เราต้องไป อะไรอ่ะ 4-5 ตัว เขามา 4-5 คนนะครับตรงกลางอ่ะ เดี๋ยวมันเล่นกันเราเดี๋ยว สองตัว ไม่ไหว ไม่ไหวนะ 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 ลบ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 
First blood.
โอเค กับฐานกันก่อนนะ เอา
Hit the nail on the head.
คือไปเล่นฝั่งเขานะป่าเขา
An ally has been defeated.
เดี๋ยวตายเนาะ เราเลือกชุดเราก็เอาอันนี้
When there's a hammer, there's a way.
นี่แน่นี่แน่
Been defeated. An ally has been defeated.
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเลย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  โอ้ยโอ้ย กดไม่ติดเพิ่งจะมาติดเหรอเอ้า
Enemy double kill.
มังกรส้มออกแล้วนะครับ
An enemy has been defeated.
ดูจากแผนที่เล็กนะ ผมเลยเรียกมังกรส้มนะครับ
Enemy triple kill.
เอาดิ เอาดิ
Been defeated.
เอาดิ
An enemy has been defeated.
เขาไปช่วยกลางนะครับ เขาขอร้องให้เราไปช่วยกลาง โอเค
My weapons are forged in blood.
เราชนกลางครับ ชนกลาง ชนกลาง โอ้ย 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 นี่แน่ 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 โดนยิงเข้าไปเป็นไงอ่ะ
Tower.
เป็นไงอ่ะ โอ้ย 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 วิ่งทันไหม โอ้โห ไม่ทันนะครับ
Defeated.
วิ่งไม่ทันนะ
An ally has been defeated.
โอเค
Been defeated.
จัง เจ๋ง เจ๋ง แจ๋ม เก่งมาก วันเฮล ตอนนี้เขาปล่อยตัวทำลายป้อมแล้วนะครับ
Ultimate.
เข้าไป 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 เข้าไปแล้ว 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 เข้าไปแล้ว
Ultimate.
ขอให้ใครอย่ามาเลยนะ
Shut down.
โอ้ย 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 ตาย
Double kill. You have been defeated.
ของพอๆกันนะครับ
My weapons are forged in blood.
เอา ฟันเข้าไปฟันเข้าไป
Onslaught.
ดันไว้ดันไว้
Been defeated.
ดันสายดันไว้ หลอกล่อมันดันไว้เฉยๆนะครับ เพราะตรงกลางมันก็จะแตกนะ ดันไว้ก่อนดันไว้ก่อน ดันไม่ไหว <laughs> ดันไม่ไหวอ่ะ ดันไว้ดันไว้ดันไว้
Why did I forget to pack pants?
โอเค
Your team has destroyed a tower.
ดันขวาดันไปดันขวาดันไป
An enemy has been defeated.
เอาดิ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  โธ่ วิ่งหนีวิ่งหนี <laughs>
Your team has destroyed a tower.
หลอกล่อไว้หลอกล่อไว้ เย่ โดนดิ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 โดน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  นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ โอ้โห กลับไหมกลับไหมไม่กลับไม่กลับแล้ว พอรออีก4 วินะครับนั่นแหละ
Your team has destroyed a tower.
ไปไปไปเข้าไปเข้าไป เจอวันเทลเราเป็นไงเป็นไงวันเทล โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนป้อมยิง โดนป้อมยิงอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
โอเค ตายไปหนึ่ง
Been defeated.
ตีมันดิ ตีมัน
Team has destroyed a tower.
คิดว่ามัน
Shut down.
จะไม่ตายอะนะ
Double kill.
โอ้ย
You have been defeated.
ตายอีกหนึ่ง
An enemy has been defeated.
ด้านซ้ายเรา ตีแตกนะครับ ต่อไปตรงกลาง แล้วก็ด้านซ้าย ด้านขวา ตีแตก ไม่ใช่ด้านซ้ายนะครับ
Destroyed a tower.
พูดผิดนะ เราก็ มังกรส้มนะครับ เดี๋ยวไปเก็บมังกรส้ม ไปช่วยผมหน่อยครับ ใครก็ได้ ช่วยเก็บมังกรส้มหน่อยครับ โอเค
An enemy has been defeated. Double kill. Onslaught. An ally has been defeated.
กว่าจะมา นานมาก เดินเร็วๆหน่อยดี โอเคครับ เขายอมแพ้นะ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วดูของที่ผมใส่ได้นะครับ ถึงของไม่ได้ดีมากนะ ผม เล่นสายแทงค์นะครับ